คึกคักกันตั้งแต่วันแรกเปิดตลาดกับลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ หกแปด มหกรรมอาหารอร่อยของคู่ซี้ก้องปิยะท็อปดารณีนุช เฮงเฮงเฮงฉลองเทศกาลตรุษจีน ก้องท็อปชวนพระเอกหนุ่มหล่อเก้านพเก้ามาร่วมชิมช้อปเปิดรับความสุข พร้อมยกขบวนร้านดังร้านอร่อยมาไว้มากมาย โดยภายในงานได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโทอรรถชล ทรัพย์ทวี นายอำเภอสามพราน ร่วมด้วยคุณธนนันท์ ศรีสุวะ เกษตรจังหวัดนครปฐม คุณนันทพรเทพเทวิน ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด จี บี เค เค บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน คุณพิมพ์ภัทราจันทร์หิรัญ ผู้จัดการทั่วไป ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา โดยก้องปิยะท็อปดารณีนุช รวมถึงเก้านพเก้า ผัดไทยใจดีดี เฟิร์สเอกพล ปุยฝ้าย อะตอม ร่วมพิธีเปิดตลาดลิ้นติดโปรแฟร์ หกแปด อิ่มหนำสำราญ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีงู เฮงปังกันทั่วหน้า
วันนี้เราสองคนนะคะพี่ก้องพี่ท็อปก็มาลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งแรกของปีหกแปดใช่ไหมคุณท็อปคะ
ดีค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเบิกฤกษ์นะคะ ด้วยงานมงคลต้อนรับตรุษจีนนะคะ โอ้ยนี่ต้องบอกว่าเป็นเดือนแรกของปี เป็นเดือนมงคลเลยนะคะ ก็ต้องบอกลิ้นติดโปรก็มาที่เอ่อเซ็นทรัลศาลายา เราก็มีกิจกรรมดีๆเยอะมากเลย อันนี้มีเซ็นทรัลเจมซีอะไรต้อนรับปีใหม่เป็นมงคล
เยอะมากเรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะบอกก่อนงานเรานะคะสินค้าทุกอย่างราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านนะคะในงานก็จะมีโปรมี ซี เอ็ม ซี นะคะเสี่ยงแล้วก็มี ซี เอ็ม ซี มีแจกของแจกเขิงกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็จะมีเหล่าดารามาออกร้านด้วยวันนี้ก็มีคุณเฟิร์สคุณเฟิร์สขายอะไรคุณเฟิร์ส
วันนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือลำพายนะครับรสเด็ด น้ำซุปอร่อยนะครับเชิญไปชิมได้ที่บูธครับผม
แล้วก็ปุยฝ้ายขายอะไรลูก
ขายน้ำพริกเหมือนเดิมนะคะ มีเพิ่มเติมคือสูตรใหม่ด้วยค่ะ
นี่แอร์ตอมมาตอมขายเลยลูก
ครับผมขายแคบหมูไมโครเวฟครับหรือแคบหมูไร้มันครับผมเป็นนวัตกรรมใหม่ครับ
ค่ะ
สายสุขภาพสามารถทานได้ครับเรียนเชิญนะ
เออ
เออ
ครับ
เอาคุณไปไทยขายอะไรคะ
ผัดไทยขายแตงโมสมูทตี้เนื้อล้วนไม่มีน้ำแข็งไม่มีน้ำตาลนะคะสามร้อยเปอร์เซ็นต์ล้วนๆเลยค่ะ
เออ
แล้วก็มีแล้วก็มีคุณธงธง
อาทงทงทงท่งเป็นลูกชิ้นหมู
ใช
ค่ะ
อ่าหมูล้วนเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็มีแอนโทเนียนะคะ
แอนโทเนีย
แอนโทเนีย
โพเซล
โพซิล
โอ้อยู่ตรงข้ามร้านกัน
มาด้วย
ป่าเทพป่า
ป่า
อ่
เทพขนมเปี๊ยะ
เทพมา
า
ป่าเทพ
ด้วย นะคะมากันเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็วันแรกของวันนี้ปีนี้นะคะก็เลยมีน้องก้าวน้องก้าว
ครับผม
มาร่วมเฮงเฮงอวยพรนะคะ
เลขเก้ามงคล
ครับ
อ่ะ
เนาะ
ผม
ก้าวมาขายอะไรลูก
ขายความรัก
มาขายรักครับผม
เออ
แล้วก็มากินด้วยครับ มาขอของฝากด้วยฮะพี่ๆฝากด้วยนะครับ
เออ
เดี๋ยวมีอ่างเปาด้วยนะ
มื้อเย็น มื้อเช้าพรุ่งนี้
ค่ะ
มื้อกลางวันพรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับผม
เออ
ไปบ้านพี่ก็ได้
ก็เป็นเป็นเป็นเทศกาลที่ชื่นชอบอยู่แล้วฮะก็เป็นแบบฤกษ์ดีในการแบบว่าพี่พี่ก้องพี่ท็อปชวนมาแบบว่าในวันตรุษจีนมากินของมงคลด้วยแล้วมาได้แบบ มาร่วมพิธีเปิดก็รู้สึกดีใจแล้วครับ เตรียมกระเป๋ามาเยอะมากฮะก็ได้คุยกับพี่ๆแล้วว่าจะขอคนละนิดคนละหน่อย ประมาณประมาณสัปดาห์หนึ่ง
เอาไป
กำลังดีฮะ
เอาไปเลยลูก
ครับผมฝากด้วยนะครับ
แน่นอนได้เลยค่ะ
ไม่ไม่
ของก้าวเดี๋ยวเอาเอาทั้งตลาดเลยค่ะเดี๋ยวให้ทั้งตลาดเลย
เราเป็นสายเปย์เหรอคะ
ค่ะสายเปย์ค่ะ ได้เลยค่ะนะคะก็อย่าลืม
น้องก้าวบอกว่าตอนนี้เจอพี่ๆนักข่าวยังใส่สูทสีแดงอยู่ เดี๋ยวเดินช็อปจะถอดสูทออกแล้วเหมือนเสี่ยเลยช็อปกระหน่ำอยากดูไหมพี่อยากดู
วันนี้วันนี้เป็นปีงูเล็กนะคะ
มีงู
ก้าวก็เลยมีงูให้ด้วย
โอ้ย
มีงูโชว์ค่ะ
โอ้ยโชว์งู
ฟังดูแปลกๆนะครับพี่ก้อง
ไม่มี
พี่ก้องอันนี้ก็งูนี่
ไม่มี
น่ารักอะตอนเธอมีมีงูมีงูโชว์ไหมลูก
ไม่มีครับพี่
อ๋ออันนี้มังกร
มังกรครับพี่มังกร
ก็อย่าลืมให้น้องก้าวฝากฝากเชิญชวนหน่อยลูก
ฝากเชิญชวนลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่ หกสิบแปด ด้วยนะครับ ก็วันหยุดนี้ใครที่ยังไม่รู้จะไปไหน พาครอบครัวมาเดินเที่ยวมาหาอะไรกินด้วย ครับผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ วันนี้ค่ะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ ควบตรุษจีนพอดีเลยแวะมาได้เลยนะคะเหล่าดาราศิลปินก็มากันคอยแบ่งกันมานะคะแวะกันมาได้คุณท็อปฝากหน่อยไหมคะ
ก็ต้องบอกว่ากินพื้นที่นะทางย่านสามพรานเลยไปราชบุรี หรือว่าทางกาญจนบุรีแวะไหลกันเข้ามาเที่ยวได้เลยนะคะ เราก็ยินดีรอต้อนรับอยู่ เจ็ด วันเต็มๆกับขบวนคาราวานอาหารอร่อยนะคะ
พันกว่าเมนูเกือบร้อยร้านค้าค่ะคุณปุ้ยป้ายฝากหน่อยเด้อ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ งานลิ้นติดโปรไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่อร่อยนะคะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะ แวะอุดหนุนกันได้เลยนะคะ เพราะว่ารวมของอร่อยไว้ที่นี่แล้วที่เซ็นทรัลศาลายานะจ๊ะ
ครับผม ครับผมเปิดเปิดเลิกปี หกแปด ด้วยงานดีๆ แบบนี้นะครับ ร้านอร่อยร้านดังมีมากมายเลย ไม่ได้อร่อยอย่างเดียว กินแล้วดีกินแล้วเฮงต้องลิ้นติดโปรครับผม
อ่า อาตอม
ครับสำหรับสายสุขภาพนะครับ อยากทานของอร่อย แต่ไม่อ้วน หนึ่งร้อย แคลอรี่ เชิญที่ร้านผมนะครับ แคบหมูไมโครเวฟหรือแคบหมูฮังกระปังครับผม
อ่า
หรือท่านใดไม่ใช่สายสุขภาพ อยากทานของอร่อย ทั้งร้านในงาน
ทุกร้านเลยเนาะ
ทุกร้าน
อร่อยหมด
มีของอร่อยทุกร้านเลยครับเรียนเชิญนะครับที่เซ็นทรัลศาลายาครับผม
ค่ะ ของพี่ดาวไทยก็สายสุขภาพนี่
อ่ะปะไทยปะไทย
ก็มาไทยแตงโมสมูทตี้นะ พี่ก้องเข้าใจจัดงานนะคะ ก็คือควบวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวเลยนะ ก็คือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า นี้ ที่ไหนคะ
เซ็นทรัลศาลายา
voucher ด้วยนะ voucher ด้วยมาเถอะมาเจอกันมาถ่ายรูปกันแล้วมากินของอร่อยนะคะ
ซื้อครบ หนึ่งร้อย บาทได้ไปเสี่ยงเซียมซีนะคะ แล้วเสี่ยงเซียมซีรอลุ้นว่าได้ของรางวัลอะไร อาจจะได้ช็อปของฟรี หรือว่าอาจจะได้ช็อปของลดราคาลงไปอีกนะคะ มาลุ้นกันกับงานลิ้นติดโปรแฟร์ หกแปด ค่ะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ